แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ
คนรู้สึกดีก็คือไม่ต้องกิน แล้วไม่ต้องฉีด ฉีดก็เจ็บตัวนะคะ
<chuckles>
ก็ใช้แผ่นแปะแต่อย่าลืมนะคะ 7 วันเอาออก
ต้องเปลี่ยนอืม
คุณต้องตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวลืมแปะแผ่นเดียวไปเดือนหนึ่งอันนี้เสร็จเลยนะคะ ท้องเลยนะคะ
<chuckles> อยากรู้ว่ามันจะช่วยคุมกำเนิดได้จริงไหมและมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างค่ะ
แผ่นแปะคุมกำเนิดเนี่ยมีในประเทศไทยหลายสิบปีมาแล้วค่ะ ก็
อืม
ชมรีคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 30-40 ปีแต่ตอนแรกเป็นที่ไม่ค่อยนิยม
โอ้ค่ะ
เหตุผลที่ไม่นิยมก็คือมันเป็นแผ่นแปะที่ประกอบด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนเหมือนยากินเลย
อืม
แปะ1 แผ่น
อืม
1 สัปดาห์ แปะ1แผ่น 1 สัปดาห์ แปะ1แผ่น 1 สัปดาห์คือ3แผ่น แล้วก็หยุดแปะ1แผ่นในสัปดาห์ที่4นั่นคือเหมือนกินยาคุมเลยคือกิน21เม็ดแล้วปล่อย7วันก็จะมีประจำเดือน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็แปะ3แผ่น21วันแล้วก็ปล่อย1สัปดาห์ก็จะมีประจำเดือน เนื่องจากว่าฮอร์โมนที่เขาทำในแผ่นแปะนั้นเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนมันจะดูดซึมเข้าที่ผิวได้ ข้อดีของแผ่นแปะนะคะก็คือ1ไม่ต้องกิน มันเหมือนยาฉีดเลยคือไม่ต้องกินฉะนั้นไม่คลื่นไส้ไม่อาเจียน
ค่ะ
นะคะแล้วก็2ก็คือไม่ต้องลืมก็คือ1สัปดาห์ไม่ลืมแต่ระวังลืมแปะแผ่นที่2
<chuckles>
นะคะอันนี้ข้อที่3ที่เขาไม่ค่อยนิยมกันก็คือ มันอากาศร้อน
อืม
ทีนี้บางคนแปะมันไม่หลุดนะคะเพราะว่าเขาทำให้มันไม่หลุดแต่ว่ามันจะบางคนก็ระคายเคืองหรือบางคนต้องออกกำลังกายเหงื่อเยอะเขารู้สึกไม่สบายตัวก็มีนะคะและ4ก็คือแผ่นแปะเนี่ยไม่เหมาะกับคนใส่กางเกงเอวต่ำ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
คือ ส่วนใหญ่จะแปะที่สะโพกมันก็โผล่ขึ้นมาคนก็รู้หมดเลยว่าคุณใช้แผ่นแปะอยู่นะคะดังนั้นแผ่นแปะก็ยังไม่เป็นที่นิยมแต่ก็นิยมมากขึ้นในเด็กวัยรุ่นเด็กสมัยใหม่นะคะคนเก่าๆนี่ไม่ค่อยนิยม ก็จะมีขายนะคะตามร้านค้าทั่วไปแต่ไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะคะเพราะมันไม่ค่อยมีคนใช้ดังนั้นก็ไม่ได้สั่งมา
ค่ะ อืม
ใช้มากแต่ว่าก็มีคนใช้กรุงเทพเนี่ยน่าจะมีคนแปะเยอะอยู่แต่ต่างจังหวัดบางทีนะคะวันก่อนมีคนมาหาซื้อ ชาลีบอกว่ามันก็ดีนะแต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ค่อยมีคนใช้เราก็ไม่ได้เอามาเพราะหมดอายุนะคะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเหมือนยากินเลย
อืม <chuckles>
ดังนั้นมันมีข้อห้ามน้องตัก
ค่ะ
คือเมืองไทยนี้ยาคุมเราสามารถซื้อที่ร้านขายยาได้นะคะแผ่นแปะเราก็สามารถซื้อใช้ได้แต่จริงๆแล้วมันมีข้อห้ามนะคะข้อห้ามของมันหมายถึงว่าข้อห้ามสมบูรณ์นะคะหนึ่งก็คือเป็นโรคหลอดเลือดอุดตัน
อืม
เคยเป็นโรคสมองนะคะมีอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะหรือมีโรคหัวใจหรือมีเส้นเลือดขอดอันนี้ไม่เหมาะกับการใช้ฮอร์โมน2ตัวนี้แผ่นแปะไม่ควรใช้ นะคะประเด็นที่ก็คือมีความดันโลหิตสูงเป็นโรคเบาหวานนะคะอันนี้ถ้าคุมไม่ได้ก็ไม่ควรใช้เพราะจะตามมาด้วยเส้นเลือดตีบตันที่3ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะ
นะคะปกติการคุมกำเนิดเนี่ยน้ำหนักตัวควรจะต่ำกว่า70กิโลนะคะโดยการใช้ฮอร์โมน นะคะ
อืม
นี่โอ้โหตัว100กิโลแต่แผ่นแปะมันอาจจะไม่พอนะคะทำให้สามารถตั้งครรภ์ได้นะคะอันนี้ก็มีข้อห้ามหลายอันอันที่4ก็คือเป็นโรคตับ นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็พบแพทย์ก่อนปรึกษาก่อนนะคะสรุปว่าแผ่นแปะนั้นเป็นเหมือนฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ เหมือนยาคุมเลยฮอร์โมนเพศหญิง2ตัว
อืม
นะคะการใช้ควรจะปรึกษาแพทย์เหมือนกันนะคะเพราะมีข้อห้ามนะคะและไม่ควรจะใช้แผ่นแปะนานเกิน5ปีต่อกัน นะคะเพราะจะเพิ่มการเกิดเซลล์ผิวปกติที่ปากมดลูกนะคะก็จะมีข้อห้ามหลายๆข้อข้อระวังหลายๆข้อคนที่ตับอักเสบห้ามใช้แผ่นแปะ
ค่ะ
นะคะเพราะมีผลต่อการอักเสบของตับ
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นข้อระมัดระวังไว้ค่ะ
ค่ะ
รักคืออะไร